แฟนฟิกป๋อจ้านเรื่อง TimeLess รักข้ามเวลา เกิดจากจินตนาการของผู้เขียนไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงจากโลกในปัจจุบันได้ มีการสร้างดาวและโลกที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่อง TimeLess รักข้ามเวลา ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ร่ำไห้เสียใจ พีทค่อยๆทรุดตัวลง ยกมือขึ้นมากุมที่อกข้างซ้ายด้วยความเจ็บปวด ภาพสุดท้ายของคาร์เตอร์ยังคงติดตา เขาไม่อาจทำใจยอมรับได้เลย ในขณะที่พีทรู้สึกเหมือนตัวเองจมดิ่ง ได้มีพ่อแม่ลูกครอบครัวหนึ่ง เดินผ่านมาทางพีทพอดี พวกเขากำลังจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ได้เห็นว่าพีทกำลังนั่งขดตัวร้องไห้อยู่ เมื่อหันมองดูทั่วๆ กลับไม่เห็นผู้ชายอีกคนที่มาด้วยกันเมื่อวาน เลยเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง เออ คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไร้เสียงตอบกลับจากร่างบาง เขาเอาแต่นั่งร้องไห้ไม่ยอมพูดอะไร คนในครอบครัวนั้นเลยถามต่อ แล้วผู้ชายที่มากับคุณไปไหนแล้วล่ะคะ ให้พวกเราไปตามเข้ามาให้ไหม จบประโยคนั้นพีทก็เงยหน้าขึ้นมา ทำให้อีกฝ่ายได้เห็นว่ามีคราบน้ำตาอาบใบหน้าของพีทเต็มไปหมด ไม่มีใครพาเขากลับมาได้หรอกครับ ถ้าทำได้ผมคงไปตามเขากลับมาเองแล้ว ตอนนี้ผมคงทำได้แค่รอ รอวันที่เขาจะกลับมาอีกครั้ง พีทพูดเหมือนคนเลื่อนลอย พูดแค่ในส่วนที่ตัวเองเข้าใจ ส่วนคนฟังจะเข้าใจไหม พีทไม่ได้คิดตรงนั้น เออ อีกฝ่ายอ้ำอึ้งโดยพูดอะไรไม่ถูก ไม่เข้าใจกับคำพูดของพีทสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งให้มากกว่านี้ <laughs> พ่อครับ พี่เขาร้องไห้ใหญ่เลย เด็กน้อยที่เป็นลูกชายของครอบครัวนั้นวัยประมาณเก้าขวบ เดินเข้ามาหาพีทและล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อกันหนาว ก่อนจะหยิบอมยิ้มออกมา แล้วส่งไปตรงหน้าพีท พี่ครับ ผมให้ หยุดร้องได้แล้ว ร้องไห้เยอะแบบนี้เดี๋ยวไม่มีใครรักนะครับ นี่คงเป็นคำพูดที่คนเป็นแม่ได้พูดกับลูกอยู่เป็นประจำ ทำให้ตอนนี้เด็กน้อยได้นำคำพูดนั้นมาพูดกับพี่ชายตรงหน้า พีทส่งมือที่สั่นเทาไปรับอมยิ้มนั้นมา จากนั้นผู้เป็นพ่อก็มาดึงแขนลูกชายให้เดินไปเข้าห้องน้ำต่อ ไปได้แล้วลูกไม่ปวดอึแล้วเหรอ ปวดครับ เด็กน้อยตอบพลางเดินไปกับพ่อ พีทมองอมยิ้มในมือ พลางคิดไปถึงวันนั้นที่คาร์เตอร์นั่งดูทีวีอยู่ แล้วเจอโฆษณาอมยิ้มแสนอร่อย ตอนนี้อมยิ้มในมือของพีทมันคืออมยิ้มในโฆษณาวันนั้น ความทรงจำเกี่ยวกับคาร์เตอร์เริ่มทำให้พีทเจ็บปวดมากขึ้น ทำให้น้ำตาไหลหนักกว่าเดิม <laughs> คาร์เตอร์ นายต้องกลับมานะ ฉันจะรอนายนะคาร์เตอร์ <laughs> พีทร้องไห้อยู่สักพักจนหมดแรง และตอนนี้ก็สายมากจนแดดเปรี้ยงแล้ว เขาจึงจำเป็นต้องเก็บของกลับบ้าน เมื่อเก็บของขึ้นรถเสร็จสรรพก็รีบเดินทางทันที แต่ในขณะที่ขับรถอยู่นั้น ได้มีเสียงของคาร์เตอร์ดังมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อดีครับ พีทรีบหันหน้าไปมองด้านข้างคนขับ เขาเห็นคาร์เตอร์นั่งฉีกยิ้มกว้างส่งมาให้ วินาทีที่ได้เห็นแบบนั้น หัวใจของพีทกลับพองโตขึ้นมา นายกลับมาแล้วเหรอคาร์เตอร์ น้ำเสียงสั่นเครือถูกเอ่ยถามออกไป นี่เป็นครั้งแรกที่พี่พีทพาผมออกมาเที่ยว ตื่นเต้นจัง <laughs> แต่ทำไมฉันถึงเสียใจที่พานายออกมานะ พีทหลั่งน้ำตาออกมาหนักขึ้น ก่อนจะได้ยินเสียงแตรรถบรรทุกบีบดังลั่น พอหันกลับมามองไปยังเบื้องหน้า ทำให้ได้เห็นว่าตัวเองขับรถออกนอกเลนของถนน ในวินาทีนั้นเขาตกใจมาก จึงรีบหักพวงมาลัยรถเพื่อหลบเข้าข้างทาง พอรถจอดก็เหมือนได้สติคืนมา ว่าภาพที่เห็นไปเมื่อครู่นั้น มันคือความทรงจำในวันที่เขาพาคาร์เตอร์มาเที่ยวที่นี่ เมื่อรู้อย่างนั้นก็ฟุบหน้าลงบนพวงมาลัยรถ ปล่อยให้ตัวเองร้องไห้โฮออกมาอีกครั้ง <laughs> คาร์เตอร์ เสียงร้องไห้นี้รับรู้ได้ถึงความทรมาน มันเจ็บปวดที่หัวใจเหมือนใกล้จะตายแต่ก็ไม่ตาย มันจุกอยู่ในอกจนแน่นไปหมด ที่เพนท์เฮาส์ เติ้ลออกจากลิฟต์ก็รีบวิ่งมากดออดที่หน้าห้องพีทด้วยความแตกตื่น เพราะก่อนหน้านี้พีทโทรไปหาแล้วไม่พูดอะไรเอาแต่ร้องไห้ เติ้ลที่ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นอะไร ก็ได้แต่รีบมาที่เพนท์เฮาส์เพราะเป็นห่วง พีทเดินมาเปิดประตูให้ จากนั้นก็เดินกลับมานั่งที่โซฟากลางห้อง เติ้ลถามอะไรไปตั้งมากมาย แต่หูของพีทในตอนนี้ทำแค่เพียงฟังเท่านั้น ฉันเป็นห่วงแกมากขนาดไหนรู้ไหมพีท เติ้ลนั่งลงที่ข้างๆพีท ยกมือมาจับบ่าก่อนจะถามอีกประโยค อยากบอกอะไรฉันไหมเพื่อน เติ้ลสังเกตเห็นสีหน้าของพีทที่กำลังจะร้องไห้อีกแล้ว นั่นทำให้เติ้ลใจไม่ดีเลย เขาไปแล้ว พีทพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ จากนั้นน้ำตาก็พรั่งพรูออกมา เติ้ลหันมองไปรอบๆ เขาไม่เห็นคาร์เตอร์เลย ไอ้เวรเอ้ย เติ้ลสบถคำนั้นออกมา เขาพอจะรู้แล้วว่าพีทร้องไห้ทำไม คาร์เตอร์คงจะทิ้งพีทไปแล้วสินะ ตอนนี้มันอยู่ไหน บอกมา ฉันจะไปสั่งสอนมันเอง เติ้ลโกรธแทนเพื่อนมาก ก่อนหน้านี้ฉันเคยเตือนไอ้หมอนั่นแล้วนะว่าอย่าทำให้แกเสียใจ สุดท้ายมันก็แค่รับปากส่งๆ มันไม่ใช่ความผิดของเขานะ แกจะทำแบบนี้ทำไม พีทเอ่ยห้ามเติ้ลเขาเข้าใจที่เติ้ลเป็นแบบนี้ เพราะเติ้ลไม่รู้ว่าคาร์เตอร์เป็นใคร และพีทเองก็ไม่อยากบอก แต่หากเติ้ลรู้เหมือนที่พีทรู้ ตอนนี้เติ้ลอาจจะร้องไห้ไปกับพีทเลยก็ได้ ไม่ใช่ความผิดของมันงั้นเหรอ แกร้องไห้เสียใจขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะมันหรือไง สักวันเขาจะกลับมา กลับมาทำไม กลับมาทำให้แกเจ็บอีกอะนะ แกใจเย็นก่อนเติ้ล คาร์เตอร์ไม่ได้อยากไป แต่เพราะความจำเป็นเลยต้องไปน่ะ ถ้าแค่นั้นแกจะร้องไห้หนักขนาดนี้ทำไมฮะ ฉันตกใจนะ ที่ฉันร้อง เพราะไม่รู้ว่าคาร์เตอร์จะกลับมาตอนไหนน่ะ หากเขากลับมาตอนที่ฉันแก่จนหลังค่อม เขาจะจำฉันได้ไหม นี่แกจะรอจนแก่หลังค่อมเลยเหรอ เกินไปปะวะเพื่อน แกอย่าโกรธคาร์เตอร์เลยนะ เขาบอกฉันแล้วว่าเขาจะกลับมา ฉันเชื่อเขา เชื่อเขา แล้วรอด้วยความเจ็บปวดอะนะ ถ้าหากมันไม่เป็นแบบที่แกหวังล่ะ ฉันว่าแกควรหาคนใหม่แทนที่จะรอคาร์เตอร์ไปจนแก่ดีกว่าไหม ฉันรักใครไม่ได้อีกแล้วเติ้ล ฉันจะรอเขา ฉันเชื่อว่าเขาจะกลับมา เฮ้ย พีทเอ้ย ฉันเข้าใจแกนะพีท แต่ว่าความจำคือคำสาป ลืมได้ต่างหากคือพรที่แท้จริง ฉันจะอยู่ข้างๆแกนะ เติ้ลได้แต่นั่งมองเพื่อนที่กำลังเศร้า ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอให้เวลาผ่านไป สองวันผ่านไป ทำไมแกไม่เข้าบริษัท พ่อมาหาพีทที่เพนท์เฮาส์ พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานแล้วครับ พีทบอก แต่ท่าทางที่นั่งมองเหม่อแบบนั้น มันทำให้พ่อมองลูกด้วยความแปลกใจ เดี๋ยวนี้ทำตัวไร้สาระไปวันๆหรือไง ทำไมถึงไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย พ่อดุใส่ แต่พีทก็ยังซึมๆอยู่ ต่างจากปกติที่น่าจะตอบโต้อะไรบ้าง ช่วงนี้เหนื่อยครับ ก็เลยอยากพัก ตอนนี้พักพอแล้ว พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานแล้วครับ แม้จะตอบพ่อ แต่เขากลับไม่มีชีวิตชีวาเอาซะเลย น้ำเสียงเหนื่อยๆที่พูดมาจึงเห็นได้ชัดว่าพีทแปลกไปจริงๆ แล้วไอ้เด็กนั่นไปไหนแล้วล่ะ พ่อมองหาคาร์เตอร์แต่ไม่เจอ เขากลับบ้านครับ งั้นเหรอ น่าเสียดาย นึกว่าจะเลิกกันแล้วซะอีก พ่อครับ พีทหันมามองพ่อด้วยความไม่สบายใจ เพราะพ่อมักจะพูดวกมาเรื่องพวกนี้อยู่ตลอด แค่ตอนนี้ที่เป็นอยู่ก็เหนื่อยพอแล้ว เลยไม่อยากถกเถียงกับพ่อเรื่องนั้นอีก ที่ฉันมาวันนี้ตั้งใจจะมาบอกแก ว่าพรุ่งนี้ตอน สิบเอ็ดโมงแกต้องไปกินข้าวกับนักธุรกิจคนหนึ่ง เออรอบนี้ใครอีกล่ะ ทำไมชอบจับคู่ให้ผมไม่เลิกเลยนะ พีทเหนื่อยใจกับพ่อมากจริงๆ รอบนี้เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ไม่ใช่การดูตัวอะไรหรอก จริงเหรอครับ พีทแปลกใจ มันจะใช่อย่างที่พ่อบอกจริงเหรอ พ่อเจอเขาที่บริษัทของเราเมื่อวานนี้นี่เอง แต่มีเรื่องแปลกอยู่นะ อะไรครับ พีทถามแต่ไม่ได้ให้ความสนใจอะไร ก็นักธุรกิจคนนี้หน้าตาคล้ายกับไอ้หมอนั่นเลยนะสิ แต่ดูเด็กกว่า เลยพอจะมองออกว่าไม่ใช่คนเดียวกัน พ่อหมายถึงว่านักธุรกิจคนนั้นเหมือนคาร์เตอร์ พ่อหมายความว่าไง นักธุรกิจคนนั้นหน้าตาคล้ายคาร์เตอร์งั้นเหรอ ใช่ แต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะ คนนี้น่ะรวยมาก แถมยังรู้จักกับไอ้พร้อมด้วย พร้อมรู้จักเขางั้นเหรอ ยิ่งฟังพีทก็ยิ่งอยากเจอ คนคนนี้เป็นใครกันนะ หรือว่าจะเป็นคนที่มาจากดาวดวงเดียวกันกับคาร์เตอร์ เอาละค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรักข้ามเวลาตอนที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นใครไปได้ก็ต้องเป็นฟินนิสนั่นแหละเนอะ คนที่ อ่า คุณพ่อนัดพีทให้ไปดูธุรกิจด้วยกันนะคะ แต่ว่าพีทจะตกใจขนาดไหนอ่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าฟินเนียสเนี่ย มันหน้าตาอย่างกับฝาแฝดของคาร์เตอร์เลยนะ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เดียก็แอบสงสารพีทอยู่เหมือนกันนะคะ คือแบบเดียก็พยายามร้องไห้ให้มันแบบว่าเจ็บปวดที่สุดอะ แต่ไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดไหมนะ <laughs> ต้องถามคนฟังแล้วล่ะค่ะว่าฉากร้องไห้เนี่ยเป็นยังไง แต่ใดๆ อี พี นี้เดียชอบเสียงเด็กมากๆเลยค่ะทุกคน เสียงเด็กคือแบบตอนที่เดียนั่งตัดต่อแล้วเดียฟังคือแบบ เอ้ย ทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะ <laughs> ชมตัวเองเขินละหนึ่ง โอ้ยตาย เอาละค่ะ มันกำลังจะเริ่มออกนอกทะเลแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาที่เดิมก่อน <laughs> เอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการได้รับฟังเสียงพากย์ของเดียนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเนาะ บ๊ายบายจ้า